ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวตัวตนอยู่ในภพเรือนการเงิน โดนดาวคู่ศัตรูเล็ง ดาวการงานอยู่ในภพเรือนมรณะ โดนดาวคู่ศัตรูเล็งเช่นกัน ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนแห่งการเข้าสังคมและการเดินทาง ดาวมรณะกุมดาวการงาน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับมรณะ คืองานเกี่ยวกับการซ่อมแซมรักษา งานการเงิน งานการต่างประเทศ และการเดินทาง จะโดดเด่นมาก แต่ใครที่งานไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เดือนนี้จะเหนื่อยหน่อย การงานมีปัญหาเยอะ อาจถึงขั้นออกจากงาน งานใหม่อาจได้ในไม่ช้า แต่การไปริเริ่มงานใหม่อาจจะยังขลุกขระอยู่เล็กน้อย ยังดีที่การเงินไม่สะดุด แถมอาจมีโชคลาภด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกันยายน ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจง เฉพาะเรื่องราวของคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้จะเน้นที่การงานการเงินเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ไม่ได้มีดาวใดสถิตอยู่ที่ลัคนาของคุณ ส่วนดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพเรือนการเงิน ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีนะคะทำให้คุณมีศักยภาพสูงในการหาเงินหารายได้ คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีหัวการค้า เพียงแต่ว่าดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้ ดันเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายของดาวประจำตัวของคุณ มาเจอกันแบบนี้เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ ดวงการงานการเงินของคุณในช่วงนี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหนื่อยยาก มีอุปสรรคปัญหาเยอะ มีเรื่องให้ต้องเครียดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเนื้องาน หรือปัญหาทางด้านคน โดยเฉพาะเจ้านาย ดาวเจ้านายก็อยู่ในภพเรือนเสียหาย เป็นภพเรือนมรณะดาวการงานของคุณ ซึ่งคือดาวพระศุกร์เนี่ยก็อยู่ในภพเรือนมรณะด้วยนะคะ และดาวพระศุกร์ก็เล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกัน ดังนั้นตัวตนของคุณก็โดนทำร้าย ดาวการงานก็โดนทำร้าย ดาวแห่งผู้ใหญ่ก็ยังอยู่ในภพเรือนเสียหาย ทำให้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอื้อเอ็นดู ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้อยู่ในองค์กรนะคะ คุณไม่ได้มีเจ้านายเนี่ย แต่คุณก็ต้องมีลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ย ช่วงนี้พวกเขาก็ค่อนข้างที่จะหายหน้าหายตาไป ลูกค้าเก่าก็ไม่มา ลูกค้าใหม่ก็ไม่เข้า หรือบางทีถ้ามาก็มาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาเยอะ การงานไม่ค่อยราบรื่น บางทีมักจะเจอลูกค้าที่พยายามที่จะต่อรองราคาอยู่นั่นแล้ว แล้วก็ไม่เอาสินค้าและบริการของเราสักที หรือไม่บางทีก็จุกจิกเรื่องเยอะเรื่องมาก ซึ่งจะทำให้คุณค่อนข้างจะปวดหัวมากเลยในช่วงเดือนนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ ทีนี้ยังดีที่ดาวการเงินของคุณยังอยู่ในภพเรือนที่ดี อยู่ในภพเรือนแห่งความมั่นคง แล้วก็ยังมีดาวดีดาวบุญเข้ามากุม แล้วก็ยังมีดาวสหัชชะ ซึ่งเป็นดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยเข้ามากุมด้วย ถึงแม้ว่าเจ้านายจะไม่ช่วย ลูกค้าจะหน่ายหนีแต่คุณยังมีเพื่อนๆ พวกพ้องที่ยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ บางทีก็อาจจะไปขอยืมให้เพื่อนๆคอยช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือว่าอาจจะไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนฝูงได้ เพื่อนฝูงยังใช้ได้นะคะ ส่วนทางด้านของลูกน้องก็ยังไม่ดีใครก็ตามที่มีลูกน้องเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยลูกน้องมีเกณฑ์ทำงานผิดพลาดแล้วเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากผิดพลาดนิดเดียวก็ไม่ได้แล้วลูกน้องเราก็ทำผิดพลาดบ่อยตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังคุณก็ต้องรับมือทั้งสองฝ่ายเลย1ก็ต้องไปเทรนลูกน้องก็ต้องไปดุลูกน้อง2ก็ต้องไปรับหน้าลูกค้าแทนลูกน้องอีกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานเยอะเหมือนกันการไปทำงานในแต่ละวันเนี่ยเหมือนไปออกสนามรบเพราะว่ามันโดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแต่คุณก็จะสามารถรับมือได้ดีเพราะดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ในภพเรือนที่ทำให้คุณมีความเก่งกาจแถมคุณยังมีดาวสุภะซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเล็งดาวประจำตัวคุณด้วยดังนั้นอุปสรรคปัญหาณขณะนี้เนี่ยมันเป็น challenge เฉยๆมันเป็นบททดสอบเฉยๆที่ถ้าคุณผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่คนจะเห็นฝีมือของคุณแล้วทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแต่เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยดาวมันมารุมมาตุ้มกันอยู่ในภพเรือนมรณะเยอะไปหน่อยดังนั้นมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะยกเว้นใครก็ตามที่ทำงานตรงกับคำว่ามรณะก็คือตามที่พูดไปเมื่อตอนต้นงานเหล่านั้นจะยังโดดเด่นอยู่มากไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทำงานได้ดีทำงานได้เป็นที่นิยมชมชอบแก่ผู้คนรอบข้างแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานตรงกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะถึงขั้นออกจากงานไม่ว่าจะเป็นออกจากงานเพราะว่าโดนเชิญออกแต่ถ้าโดนเชิญออกนี่จะได้เงินก้อนนะเพราะการเงินคุณดีหรือออกจากงานเพราะคุณอยากออกมาเองแต่นั่นหมายความว่าคุณก็มั่นใจว่าคุณพร้อมที่จะไม่มีงานทำไปอีกประมาณ 3-6 เดือนเพราะคุณมีเงินเก็บคือดูแล้วเนี่ยการเงินคุณเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยในช่วงเวลานี้นะคะก็สามารถออกจากงานมาพักผ่อนได้อันที่จริงแล้วก็ดูว่าคุณไม่น่าจะหางานได้ช้าหรอกเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนมรณะก็จริงแล้วก็เดินถอยหลังก็จริงอยู่แต่จะเดินถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนที่ดีและจะมีมาตรฐานเป็นราชาโชคในช่วงปลายเดือนดังนั้นก็มีโอกาสได้งานใหม่เร็วในช่วงปลายเดือนถ้าแม้ว่าคุณออกจากงานในช่วงเดือนนี้นะคะก็จะได้เร็วเพียงแต่ว่ารอยต่อของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะยังขรุขระอยู่สักหน่อยไปได้งานใหม่ไปริเริ่มงานใหม่ก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคปัญหา ยังต้องเจอกับเนื้องานที่ยาก หรือยังต้องเจอกับเจ้านายหรือลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมาก แต่เจ้านายหรือลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากในช่วงปลายเดือน ก็จะเพลาๆความเรื่องเยอะเรื่องมากลงเนื่องจากว่าดาวก็ย้ายเหมือนกัน ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะนำพาไปสู่อะไรที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ดีขึ้นแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ มันจะยังมีความขรุขระขรุขระในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ ใครก็ตามที่ไม่ได้เปลี่ยนงาน ยังทู่ซี้อยู่กับงานเดิมนะคะ หางานใหม่ไม่ได้ หรือไม่ได้อยากจะหาอยู่แล้ว ด้วยเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างเลยที่เราจำเป็นจะต้องอยู่ที่เดิมเนี่ย อดทนค่ะ แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเจ้านายที่เรื่องเยอะเรื่องมาก หรือกับลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมาก หรือก็จุกจิกด้วย กับลูกน้องที่ทำงานผิดพลาดด้วย ต้องอดทนให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ แต่ปลายปลายเดือนจะดีขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานจะย้ายไปเป็นราชาโชค และไปเล็งลัคนา มันก็จะดีขึ้นราบรื่นขึ้นหน่อยหนึ่งได้ค่ะ ทางด้านโชคลาภ ดาวโชคลาภของคุณอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีมาตรฐานเป็นมหาจักรด้วย จึงมีโอกาสมีโชคลาภอยู่เนืองๆนะคะ แต่โชคลาภนี้เนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กนะ เพราะว่ามันมีดาวเสียมาสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะดาวการเงินของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีก็จริงอยู่ แต่มีดาววินาศมากุม ทำให้การเงินของคุณเนี่ยบางทีถ้าได้โชคลาภมามันวินาศไปก็คือได้มาแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาไปเสียเกี่ยวกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะ หรือว่าเข้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแตกหักเสียหายได้มาก็เลยไม่ได้เอาไปซื้อของอะไรที่อยากได้หรอก ก็เอาไปซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นแหละค่ะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือได้โชคลาภมานะแบบฟลุกๆเลยโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรไป แต่จะเป็นโชคลาภก้อนเล็ก หรือเป็นโชคลาภที่จะต้องบุกบั่นฟันฝ่ามาก่อน เพราะดาวโชคลาภเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันสูงเสง ก็แปลว่าต้องมีการลงทุนลงแรงอะไรมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้โชคลาภ ยกตัวอย่างเช่นเงินปันผล ยกตัวอย่างเช่นเงินที่เราเคยลงทุนเอาไว้แต่เก่าก่อนแล้ว มันจมทุนตอนนี้ก็อาจจะถอนทุนคืนได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ของอุปสรรคปัญหาที่มีความท้าทายมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับคนหรือปัญหากับงาน ไพ่5ดาบนี้นะคะ เป็นไพ่ของการที่จะต้องต่อสู้กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ดังนั้นทั้งเจ้านายทั้งลูกค้ามาลุมมาตุ้มสร้างปัญหาให้กับคุณ ให้คุณจะต้องวุ่นวายแก้ไข แล้วอาจจะเกิดความรู้สึกทดท้อใจ เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยดันได้ไพ่ The Moon ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะหมดแรงหมดกำลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า เรื่องของความสามารถสติปัญญา ศักยภาพในการทำงานของคุณเนี่ยยังดีอยู่ แต่ถ้าใจท้อบางทีมันเหมือนไม่มีพลังจะทำงาน ดังนั้นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหา อย่าไปท้อ อย่าไปถอยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ถอยไปซะก่อน ไม่ได้ท้อไปซะก่อน คุณสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้อยู่แล้ว ลูกค้าอาจจะเรื่องมากไปมาก ลูกค้าอาจจะเรื่องมากไปบ้าง แต่ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ หรือว่าเจ้านายเนี่ยอาจจะสั่งงานแล้วไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ สั่งงานไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็มาตำหนิเราในสิ่งที่ก็ตัวเองก็สั่งงานไม่รู้เรื่องเอง หรือลูกงาน หรือเจ้านายอาจจะเอางานยากมาให้เรานะคนอื่นมีก็ไม่ให้ทำมาให้เราทำตรงนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าไหร่แต่ให้คุณลงมือทำไปคุณจะทำได้เผลอๆเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคุณได้แสดงฝีมือด้วยทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าคุณสามารถที่จะทำงานยากได้สำเร็จทั้งหมดนะคะ ด้านการเงินยังดีได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนี่คือไพ่ของคนที่มีอันจะกินไพ่ของคนที่ยังมีเงินถุงเงินถังอยู่เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเหมือนกันนะที่คุณอาจจะออกจากงานเพราะว่าคุณไม่อยากจะทนกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเจ้านายหรือเนื้องานเนี่ยในเมื่อเราก็มีเงินพอกินพอใช้อยู่ยังตกงานไปได้อีกหลายเดือนเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจที่จะออกมาเหมือนกันนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นการออกจากการโดยหรือบางทีอาจจะเป็นการออกจากงานโดยได้เงินก้อนก็ได้คือเขาเชิญให้ออกนะคะโดนจ้างออกนะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่การเงินไม่ได้มีปัญหาแต่ไพ่ประจำตัวได้ไพ่ The Moon ถึงแม้ว่าคุณจะออกจากงานมาเพราะว่าคุณได้เงินก้อนหรือออกมาเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณยังมีเงินเก็บแต่คุณก็ยังมีความหม่นๆเพราะคุณก็ไม่ได้แน่ใจว่าคุณจะหางานใหม่ได้เมื่อไหร่แต่ก็มีโอกาสจะหางานใหม่ได้ไม่นานหรอกค่ะอย่างที่บอกไปนะดาวการงานของคุณจะไปเป็นราชาโชคในช่วงปลายเดือนเพียงแต่ว่างานใหม่อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือไม่ได้ดีไปกว่างานเดิมมากนักเบื้องต้นที่จะได้งานใหม่ก็ยังมีความขรุขระขรุขระยังจะต้องไปเจอกับปัญหาเดิมๆหรืออาจจะเป็นปัญหาใหม่ก็ได้เพียงแต่ว่ามันยังต้องมีปัญหาอยู่เนื่องจากดวงดาวเนี่ยมันยังเดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เดินดีขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะก็ก่อเกิดความหวังใหม่ๆกับงานใหม่ๆถึงแม้ว่าจะต้องไปเจอกับปัญหาแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เฟรชขึ้นมันก็สดชื่นขึ้นว่าเราได้ไปเจอกับปัญหาอะไรที่มันไม่ใช่เป็นคนเดิมๆหรือว่าปัญหากับเนื้องานเดิมๆมันก็อาจจะเป็นปัญหาใหม่ๆในองค์กรใหม่ๆไปค่ะ สำหรับด้านโชคลาภได้ไพ่1ถ้วยอันนี้เป็นไพ่ดีเป็นไพ่ที่สวยนะคะเพียงแต่ว่า1ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่เล็กไปหน่อยดังนั้นโชคลาภน่ะมีแบบเล็กๆค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ